ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เผยมาติโรลี่แฮปปี้กับปืนดีแม้พี่เสือสน เดียลติกรายงานกาเบรียลมาติโรลี่ยังคงมีความสุขกับอาร์เซนอลถึงแม้มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์บุนเดสลีกาต้องมองหาปีกใหม่เข้ามาเสริมหลังลีรอยซาเน่จะหมดสัญญาย้ายไปอยู่กับกาลาตาสรายในตุรกี พวกเขาให้ความสนใจกับแข้งริมเส้นหลายรายรวมไปถึงฟลอเรียนเวียสก่อนที่นักเตะจะเลือกลิเวอร์พูลและตอนนี้พวกเขาก็หันมาหามาติโรลี่แข้งทีมชาติบราซิลยังมีสัญญากับทีมดังแห่งลอนดอนเหนือไปจนถึงปี 2027 พ่วงด้วยออปชั่นสำหรับการขยายเพิ่มไปอีก1ปี นั่นทำให้อาร์เซนอลอยากได้ค่าตัวในระดับ 50 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยเพื่อแลกกับการปล่อยมาติโรลี่ที่ย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี 2019 และผ่านการลงสนามไปแล้ว 225 นัด อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่ามาติโรลี่ยังคงมีความสุขดีกับปืนใหญ่หลังจากเขาเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายมาตั้งแต่ปี 2022 อันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลก็มองว่ามาเตโอลี่เป็นนักเตะสำคัญและมีค่ากับทีมซึ่งเขายืนยันเรื่องนี้ให้นักเตะทราบในตอนที่เข้ามารับตำแหน่งกับทีมถึงอย่างนั้นจุดยืนของอาร์เซนอลอาจเปลี่ยนไปหากมีทีมที่เข้ามาพร้อมกับข้อเสนอที่มากพอโดยเฉพาะที่จะช่วยให้พวกเขาเซ็นสัญญาเป้าหมายหลักๆของพวกเขาได้ อาร์เซนอลยังต้องการกองหน้าเป็นเป้าหมายหลักอย่างเช่นเบนจามินเชสโกนอกเหนือจากนี้พวกเขามองนักเตะริมเส้นไว้หลายคนแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ปืนเล็งเป้าอากูเม่ตัวแทนปาเตเดียเลติกสำนักข่าวชั้นนำเปิดเผยว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาคว้าลูเซียนอากูเม่กองกลางของเซบีย่ามาแทนตำแหน่งโทมัสปาเต ปืนใหญ่กำลังเจรจากับดาวเตะวัย 23 ปีซึ่งเป็นหนึ่งในอีกหลายออปชั่นเวลานี้ปาเตซอแววย้ายสังกัดแบบไม่มีค่าตัวหลังไม่ตอบรับข้อเสนอใหม่ของสโมสรแทนที่ฉบับปัจจุบันที่กำลังจะหมดลงในสิ้นเดือนนี้มิเกลอาร์เตต้าต้องการปรับปรุงแดนกลางและอากูเม่ที่ได้รับการยกย่องเป็นนิวเอ็นโกโลกองเต้เป็นตัวเลือกสำคัญแข้งทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กเป็นกำลังสำคัญของเซบีย่าในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้สโมสรพยายามดิ้นรนหนีการตกชั้นเขาเป็นหนึ่งในผลผลิตของโชโซสโมสรในลีกน้ำหอมที่ผลิตนักเตะอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้มาคัสตูลามและมาซิลลาครัวโดยอากูเม่เคยเซ็นสัญญากับอินเตอร์มิลานเมื่อปี 2019 ที่จูเซเป้เมอาซาเขามีปัญหาเรื่องเวลาการลงสนามและโดนส่งไปให้หลายสโมสรยืมตัวก่อนมาลงเอยกับเซบีย่าแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ ปืนขอ 17 ล้านปอนด์พร้อมปล่อยซินเชนโกซบมิลาน อาร์เซนอลพร้อมปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกให้กับเอซีมิลานหากพวกเขาได้รับข้อเสนอ 17 ล้านปอนด์สำหรับแบ็กซ้ายรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากอิตาลีตามรายงานของคอเรเล่เดโลสปอร์ตระบุว่ามิลานซึ่งกำลังมองหาผู้เล่นมาแทนที่เตโอแอกนองเดสที่เตรียมย้ายไปอัลฮิลาลนั้น สามารถปิดดีลคว้าตัวซินเชนโกได้หากยื่นข้อเสนอราวๆ 17 ล้านปอนด์ให้กับทางอาร์เซนอล รายงานระบุว่าค่าเหนื่อยที่ซินเชนโกเรียกร้องเป็นอุปสรรคเดียวที่ขัดขวางการย้ายมาอย่างซานซิโร่ของนักเตะทีมชาติยูเครนในตอนนี้ มีรายงานว่าซินเชนโกเปิดใจที่จะร่วมทีมลอสโซเนลี่โดยอดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้ต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก่อนฤดูกาลใหม่ ยักษ์ใหญ่แห่งเซรายังมองแม็กซิมเดอคูแปร์ของคลับบรูซเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยหากพวกเขาล้มเหลวในการคว้าตัวซินเชนโก ปืนสู้ไหมสิงตั้งค่าตัวมาดูเอเก้ 50 ล้านปอนด์อาร์เซนอลจะต้องจ่ายค่าตัวถึง 50 ล้านปอนด์ถ้าอยากได้ตัวโนนี่มาดูเอเก้ปีกของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานล่าสุดจาก The Independent ในรายงานบอกว่าอาร์เซนอลได้รับแจ้งจากเชลซีแล้วว่าถ้าอยากคว้าตัวปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้ต้องยอมจ่าย 50 ล้านปอนด์ซึ่งทางมิเกล อาร์เตต้าก็กำลังมองหาแนวรุกเข้ามาเสริมทีมอยู่พอดีโดยหนึ่งในเป้าหมายหลักอีกคนก็คือเบนจามินเซสโกดาวยิงจากอาร์เบไลป์ซิกแม้ในสัญญาของเซสโกจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว 80 ล้านยูโรแต่ฝั่งอาร์เซนอลพยายามเจรจาให้ได้ในราคาประมาณ 70 ล้านยูโรและดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่อยากจ่ายค่าตัวเต็มจำนวนที่เชลซีเรียกร้องสำหรับมาดูเอเก้เช่นกันนอกจากนี้ปืนใหญ่ยังมีการพูดคุยกับสปอร์ติ้งลิสบอนเกี่ยวกับกองหน้าอย่างวิกเตอร์โยเคเรสด้วยสำหรับมาดูเอเก้ย้ายมาอยู่กับเชลซีในปี 2023 และยังมีสัญญายาวจนถึงปี 2030 ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป 32 นัดยิงได้ 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ตอนนี้เชลซีกำลังเล็งดึงตัวเจมี่กิตเทนจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามาทำให้มาดูเอเก้อาจเป็นหนึ่งในนักเตะที่ย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ เดอะเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสรายงานข่าวว่าวิกเตอร์โยเคเรสได้โทรศัพท์ไปหาท่านประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อกดดันให้สโมสรยอมปล่อยตัวเขาไปเล่นกับอาร์เซนอลโดยโยเคเรสบอกว่าเขาได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรแล้วและเชื่อว่าค่าตัว 60 ล้านยูโรบวกโบนัส 10 ล้านยูโรเป็นตัวเลือกที่ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายรายงานยังระบุว่าโยเคเรสบอกกับสโมสรแบบตรงไปตรงมาว่าเขาจะไม่ให้อภัยกับสปอร์ติ้งหากอาร์เซนอลเลือกไปเซ็นสัญญากับกองหน้าคนอื่นแทนการกระทำครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอย่างแรงกล้าของโยเคเรสที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลซึ่งเขามองว่าเป็นก้าวต่อไปที่เหมาะสมในอาชีพของเขาหลังทำผลงานยอดเยี่ยมในโปรตุเกสโดยยิงเกือบ 40 ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา สถานการณ์ตอนนี้อาจสร้างแรงกดดันให้กับสปอร์ติ้งต้องตัดสินใจเร็วขึ้นโดยเฉพาะหากอาร์เซนอลเริ่มหันไปหาทางเลือกอื่นดีแอตเลติกรายงานข่าวว่าเกป้าอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของเชลซีคาดว่าจะเดินทางมาที่ลอนดอนโคนี่ในสัปดาห์นี้หลังจากอาร์เซนอลได้ทำการฉีกสัญญา 5 ล้านปอนด์ของนายทวารวัย 30 ปีการมาของเกป้าอาจทำให้คาวไฮนายด่านวัย 23 ปีต้องเก็บกระเป๋าย้ายทีมไฮไปเล่นแบบยืมตัวกับเรอัลบายาโดลิดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและทำผลงานได้น่าประทับใจจนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลาลิก้าสเปนโดยอาร์เซนอลเปิดกว้างทั้งการปล่อยยืมตัวหรือซื้อขาดในกรณีที่ได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ส่วนในแดนกลางโทมัสปาเตกำลังจะหมดสัญญากับทีมในสัปดาห์หน้าและแม้อาร์เซนอลได้เปิดการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับปาเตแล้วแต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้แม้ปาเตจะอยากอยู่ลอนดอนต่อแต่ตอนนี้เขาเริ่มมีการคุยกับสโมสรอื่นด้วยเช่นกันหากปาเตย้ายออกไปอาร์เซนอลจำเป็นต้องหาตัวแทนทันทีซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหากเขาย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวงบประมาณในการหาคนมาแทนอาจจำกัด ฟาบิโซ โรมาโนบอกว่าเรอัลมาดริดยังไม่ได้มีการแจ้งราคาค่าตัวของโรดิโก้กับอาร์เซนอลจนกว่าที่จะมีการพูดคุยโดยตรงกับนักเตะอาร์เตต้าและผู้บริหารอาร์เซนอลมองว่าโรดิโก้เป็นดีลในฝันกับการเสริมแกร่งริมเส้นของทีมแต่ก่อนอื่นต้องเริ่มจากความชัดเจนของตัวนักเตะจนถึงตอนนี้ทางโรดิโก้ยังไม่ได้แจ้งที่จะย้ายทีมเจลูก้า ลองกาลีนักข่าวอิตาลีจากทีวีเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าเอเย่นของยอเรลฮาโตแบ็กซ้ายของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมได้เดินทางมาที่ลอนดอนเพื่อพูดคุยกับตัวแทนของสโมสรอาร์เซนอลที่หลังจากจะโน้มน้าวนักเตะให้เลือกย้ายมาเล่นกับพวกเขามากกว่าที่จะเป็นการย้ายไปเชลซีคีรันฮิลนักข่าวจากเดอะซันรายงานข่าวว่าสโมสรฟูแล่มได้กระโดดเข้าร่วมวงในการไล่ล่าอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลที่ทีมปืนใหญ่พร้อมปล่อยด้วยค่าตัว 12.5 ล้านปอนด์แต่ทางฟูแล่มเชื่อว่าจะสามารถคว้าฟูลแบ็กรายนี้ได้ในราคา 10 ล้านปอนด์ เกิดอะไรขึ้นกับโรดิโก้ที่เรอัลมาดริดบทความโดยมาริโอ คอนเตกาน่านักข่าวสายบอลสเปนของดีแอตเลติกเมื่อแข่งวัย 24 ปีชาวบราซิลได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้เรอัลมาดริดในนัดเปิดสนามศึกสโมสรโลกกับอัลฮิลาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาพร้อมทำแอสซิสต์ประตูเดียวของทีมในเกมที่เสมอ 1-1 นี่ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเขานับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของนัดชิงโกปาเดเลกับบาร์เซโลนาเมื่อวันที่ 26 เมษายนตลอดช่วง 23 วันหลังจากนั้นข่าวลือเกี่ยวกับสถานการณ์และอนาคตของโรดิโก้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุที่เขาหายหน้าไปจากทีมพร้อมข่าวลือว่าเขาอาจย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยมีอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองเขาอย่างใกล้ชิดโค้ชคนใหม่อย่างชาบี้ อลอนโซดูเหมือนจะช่วยให้สถานการณ์ชัดเจนขึ้นในสัปดาห์นี้แต่โรดิโก้ก็ยังไม่มีบทบาทในเกมที่มาดริดชนะปาชูก้า 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางความไม่แน่นอนในอนาคตของเขาดีแอตเลติกได้สรุปข้อมูลจากแหล่งข่าวเกี่ยวกับโรดิโก้ไว้ดังนี้นัดชิงโกปาเดเลซึ่งมาดริดแพ้บาร์เซโลนา 3-2 ในช่วงต่อเวลามีรายงานจากหนังสือพิมพ์มาก้าของสเปนระบุว่าโรดิโก้บอกกับทีมสตาฟของคาร์โล อันเชลติว่าเขาไม่รู้สึกแข็งแรงหรือมีอารมณ์พร้อมจะเล่นก่อนเกมดังกล่าวแหล่งข่าวหลายรายที่ใกล้ชิดกับสโมสรซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อเพื่อรักษาความสัมพันธ์บอกกับดีแอตเลติกว่าโรดิโก้มักขาดแรงจูงใจในการฝึกซ้อมในบางครั้งแม้ว่าทีมงานรอบตัวนักเตะจะปฏิเสธเรื่องนี้มาโดยตลอดความกังวลเหล่านี้เองที่ทำให้อันเชลติกับโรดิโก้ตกลงกันว่าเขาจะไม่ถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดแรกของกุนซือชาวอิตาลีสำหรับเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกกับเอกวาดอร์และปารากวัยในเดือนนี้หลังเกมเอลกลาซิโกนัดชิงถ้วยโรดิโก้ไม่ได้ลงเล่นในเกมถัดไปกับเซลตาบิโกในลาลิกาโดยทั้งสโมสรและทีมงานของนักเตะระบุว่าเขามีไข้ อาร์เซนอลพร้อมที่จะรอดูว่าโรดิโก้เปิดใจจะย้ายทีมหรือไม่และมาดริดพร้อมขายหรือเปล่า แต่พวกเขาก็รู้ว่ารอไม่ได้นานนักโรดิโก้เป็นหนึ่งในปีกที่อาร์เซนอลพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้ร่วมกับแอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลและนิโก้วิลเลียมจากแอตเลติกบิลเบาโดยรายหลังมีรายงานว่าเพิ่งตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับบาร์เซโลนาได้แล้วโรดิโก้ต้องการพูดคุยกับชาบี้อลอนโซและสโมสรก่อนตัดสินใจใดๆโดยในวันเปิดตัวของอดีตกุนซือเลโวเซนเขาถูกถามว่าได้คุยกับนักเตะแล้วหรือยังอลอนโซตอบว่ายังครับผมพูดคุยกับนักเตะทุกคนเพราะพวกเขาสมควรได้รับมันและเราจำเป็นต้องรู้จักกันเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมซึ่งผมเองไม่ต้องค้นพบอะไรใหม่เราจะต้องใช้เขาแน่นอน แม้การประเดิมภายใต้การคุมทีมของอลอนโซจะดูเรียบง่ายแต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ให้ความหวังสำหรับโรดิโกแม้ว่าการจับคู่ของเขากับผู้เล่นใหม่อย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนทางฝั่งขวาจะสร้างปัญหาให้กับเกมรับของมาดริดอยู่บ้างแต่การที่เขาหายไปจากเกมกับปาชูก้ากลับยิ่งเติมเชื้อให้ข่าวลือเรื่องอนาคตของเขารุนแรงขึ้นไปอีกเพราะในเกมนั้นกอนซาโล อาดากูแล บราฮิม ดิอาส และมุนยอสดาวรุ่งต่างก็ได้รับโอกาสลงสนามก่อนเขาและอลอนโซก็ไม่ได้ถูกถามถึงโรดิโกในการแถลงข่าวหลังเกมเลยทั้งหมดนี้สะท้อนว่าอนาคตของโรดิโกยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสิ่งที่แน่ชัดมีเพียงว่าสถานการณ์ของเขาควรค่าแก่การจับตามองตลอดช่วงซัมเมอร์นี้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ